สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อ่าวันนี้ก็อยู่ที่โกบอนเฮาส์นะครับ มาซื้อเหล็กครับ ลุงชัยสั่งของครับ ก็เลยต้องมาซื้อเหล็กอยู่ที่ โกบอนเฮาส์ อยู่นางรองครับ สาขานางรองครับอยู่นี่ นี่ครับ เรา อยู่ใกล้ นางรองเราก็มานางรองครับ นี่ระยะทาง อ่าวิ่งมานางรองจากบ้านกรวดมาก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบกิโลครับประมาณนี้ครับ วันนี้มาซื้อเหล็กนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ แล้วก็แผ่นวีว่านะครับ ไปทำ เขาเรียกว่า อ่า ทำดาดฟ้าแล้วกันนะดาดฟ้า ดาดฟ้าไว้ชมวิวครับ อยู่หน้าบ้านครับ <laughs> ลุงชัยเป็นคน อ่าเป็นคน ให้แนวคิดนะครับตอนแรกว่าจะ มุงเป็นหลังคาแหละแกบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้เลยแกว่า เอาเทเลอร์มาเลยครับ เอาไปลูกพี่ นี่ ใช้ของเยอะต้องเลือกซื้อ ร้านใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไม่ไปสักที อ๋อน่าจะรอลม รอลมเต็ม เข้าไปได้ยังครับ เข้าเอาเอาเหล็ก เหล็กฝั่งไหน เดี๋ยวให้เขาออกก่อนเนาะ
เข้าได้ ไม่น่าจะเข้าได้
รอเขาออกก่อนใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวรอเขาออกก่อน
เหล็กอะไรครับพี่
เหล็กเกามาไหน
เยอะไหมครับ
สี่สิบห้าสิบห้าสิบเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ จะส่งกับกระบะนี่ออกก่อน
ครับครับ
เพราะพี่ต้องเข้าช่องนี้เพราะเหล็กกับวันไหนมันอยู่ตรงนี้
ครับ ครับผม จุดรับสินค้าครับ สวยงามครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ทำอะไรครับ
งานนี่สำเร็จ เนี่ยหน้าต่างสำเร็จ
ฮะ ไหน
นี่นี่นี่ ใส่
อ๋อ
กรึบกรึบเลย ชุดเท่าไหร่เนาะ
ซื้อซื้อแบบกระจกดีกว่า เออไม่ได้ไปดูเนาะมาถึงแล้วไหม
อืม
เอา บิน ขึ้นของ นู่น ห้ามอะไร หาห่วง หายไปไหนมาผมรอตั้งนาน
ไหน
ผมมารอนานมากเลยอ่ะ
ผมนั่งอยู่หน้ารถ
โอ
นั่งอ้ยู่หน้ารถนะผมมองว่าให้ปิกอัพให้อะไรเขาออกก่อน
เดินทาง
นี่
ครับ
สตาร์ทเครื่องไว้ตั้งนาน
ก็สตาร์ทเครื่องให้ลมมันเต็ม
เปลืองน้ำมันรู้ไหมมันเปลืองน้ำมันรู้ไหม
แล้วลากเข้ามานี่ โอ้ถ้าติดเครื่องแค่นี้กินน้ำมันสิบลิตรเลย
พี่เดี๋ยว เราเราจะเก็บค่าค่ารถยังไงดีนี่
เอาก็ห้าร้อย
คนที่มากับเราอ่ะ
การเก็บ
ฮะ
ห้าร้อย
การเก็บค่ารถเดี๋ยว
ห้าร้อยเนาะ
นั่นแหละ
ขึ้นโบกรถทัวร์กลับบ้านดีกว่า
ก็ไม่เป็นไรเหล็กก็ไม่ต้องเอาเหล็กก็ให้เขาไปส่งมา
เนาะ ไม่รู้อ่ะ
เออ
ต้องเก็บค่าน้ำมันอ่ะ
ต้องมีค่าน้ำมันเนี่ยเรื่องอะไรจะมาอาศัยรถเขามาฟรี
เออ
นั่งรถทัวร์ก็ต้องจ่ายตังค์นั่งนี่ต้องจ่ายตังค์เหมือนกัน
นี่เจ้าของรถเขาไม่ร้อนตัวนี่คนขับร้อนตัวนี่
นี่เจ้าของรถเขาไม่ร้อนตัวเขาว่า
อ่า
เมื่อกี้ไม่ได้ยินนี้เขาเป็นคนบอกผมให้เก็บ
นี่ เนี่ย
ทำไม
เอ๊นี่ชอบไปไหนชอบแต่ของฟรี เจ๊ตังไม่เคยชอบนี่ นี่นี่ดูหน้า
เอาเอาผมผม ผมถามตรงๆผมถามจริงๆ
นี่
แล้วไม่ชอบนี่
นี่วิ่งไปไหนนี่
โกบนเฮานั่งรอครับวันนี้
ไล่ ยังไทย
ในแผ่นวีว่าแบบไหน สิบหกมิล
กระเป๋าใหญ่กว่าเขา
กระเป๋าที่อะไรก็เดือดร้อน
พี่ไหนสิบหกมิลขนาดไหน นี่บ่ วีว่า
เด็ก
ขนาดไหน
นี่
ขนาดนี้ไหม
นี่ยี่สิบครับผม นี่นี่
อันนี้เท่าไหร่
นี่ซีเมนต์อ๋ออันนี้ครับสิบหก
สิบหกใช่ไหม
ครับผมตัวนี้คนละ
อ๋อ
สิบหก อันนี้เราจะอยู่ประมาณสิบห้า
สิบห้า
ครับผม
ไปปูข้างบนทำเป็นดาดฟ้าน่ะเหยียบได้ไหมคน
ดาดฟ้า ได้ครับผม
ได้เนาะ
ได้ครับ ไม่ใช่ว่าไปวางโล่งๆ
ฮะ
ต้องมีไม้เหล็กกั้น
เป็นเหล็กใช่ถักเหล็กไง
ได้ได้อยู่
ครับ
เสียบได้อยู่
นี่อ่ะ
พื้นพื้นชั้นสองอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
ได้อยู่ครับเหยียบได้
แล้วมันปูกระเบื้องได้ด้วยใช่ไหมนี่
อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
นี่
แต่เขาก็ส่วนมากเอาไปทำได้นั่นแหละส่วนมากเขาจะฉาบปูนต่อ
ปูกระเบื้องทับ อ่าปูกระเบื้องทับข้างบนอ่ะ
ใช่ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดปูกระเบื้องทับนี่คือมันคล้ายๆว่าเขาวางเหล็กหลายๆเส้นหรือเปล่าเพื่อไม่ให้พื้นมัน
ใช่ใช่วางวางเหล็ก
ยวบ
ถักเหล็กอยู่
เพราะถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดจะ
นี่ปิดกี่โมงครับนี่
ปิดทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
ทุ่มหนึ่ง
ปิดทุ่มหนึ่ง
แล้วนี้เอาไปกี่
สิบหก
สิบหกแผ่น
ครับ
สิบแผ่น
ก็สิบหกมิลเลยตัวเดียวกันเลยสิบหกมิล
ฮะ สิบหกมิลไหม
แต่ถ้าเกิดสิบห้าจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ สิบหกมิล
เอาไปประมาณกี่แผ่นครับ
สิบหกครับ
สิบหกแผ่นสิบหกแผ่น
นี่ยี่สิบมิลใช่ไหมนี่
ใช่ครับตัวนี้ยี่สิบมิล
นี่เหรอเขาเรียกแผ่นวีว่า
ครับผม ว่า
หนักเติบไปด้วยนี่ ปูกระเบื้องไหม
ไม่ได้โอ้ปู
ปูนี้เสร็จแล้วก็ปูผ้ายาง
ปูไอ้โน่นไอ้กระเบื้องยาง
อ๋อกระเบื้องยาง
อ่า
ผ้ายางหรือเปล่า
ไม่ เป็นเป็นกระเบื้องยาง โปะแล้วก็ปิดปิดปิดเลย
อ๋อ
แค่กระเบื้องยางก็ลอกกาวแล้วก็ปิดปิดปิดเลย
อ่า
อ๋อ
ง่าย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกระเบื้องพื้นแบบทำไอ้ปกตินี่คือมันต้องวางเหล็กหลายเส้น
อ๋อ
ป้องกันรั่ว
เออใส่กระเบื้องยางก็ดีเนาะ
ดีอยู่ครับ
ง่ายง่ายใช่ใช่
แต่ว่ามันจะแพงกว่าพวกกระเบื้องธรรมดา
แพงนี่
ใช่
อยู่นี่มีไหม
มีอยู่ครับกระเบื้องยาง
มีมีลายมีอะไรให้ดู
มีครับมีอยู่ข้างในให้ดูอยู่
มีทุกลายให้เลือกนั่นแหละ
อ๋อ เออ เดี๋ยวต้องถามช่างก่อนเขาจะใส่แบบไหน
ไม่แพงกว่ากระเบื้องธรรมดาหรอก
นี่
มันถูกกว่าแล้วมัน ปูง่าย
ปูง่าย
โปกปิดโปกปิดเลย
อืม รู้อะค่ารถวันนี้ต้อง อ่า
เออเฮ้ยเลยเอารถมาใส่ของหน่อยป่ะ
เบียร์ ค่ารถวันนี้ก็ต้องมีเบียร์สักห้าหกขวดแหละ
ดีเดี๋ยวให้คิดเอารถเรามาขึ้นด้วย
ค่ารถนะ <laughs>
นี่ยิ้มครับเห็นของฟรียิ้มเลย
หวานไหนไหน
หวานเลย
ทำปากหวานหวานหน่อยนี่
อ่าหวาน
<laughs> โอ้แจ๋ว อันนี้ของเสียศูนย์ครับ หนึ่งมัด โอ้ นี่ค่ารถค่ารถน่าจะต้องพันหนึ่งอ่ะ เหล็กนี่มันหนักอยู่นะเนี่ย
สองพันเลย
ฮะ
สองพันเลย
<laughs> อ๋อ โอ้ไม่มีหล่นแล้วนี่ไม่ต้องมัดเลยนี่ ฮะ
แล้วแผ่นมันมาก่อนอ่ะแผ่น
นี่แผ่นวีว่าครับ สิบหก
เอาแผ่นนั่นวางอยู่ล่างอ่ะ
เออนับเบิงเดอร์ครบเด้อ
เอาไป เอามาแผ่มาหรือมาเอาแผ่ออก ดูว่าจีว่างก็รีบหลีดเลย แผ่แผ่ มีจะแผ่ไหม เออ แผ่เบี้ยออก
อ่ะ ครบไหมครับ สิบหกแผ่นไหม ฮะ
ขอผัวฝรั่งทำนมต่ออีก
พี่แกทำจมูกมา แกว่าจะไปเอาผัวฝรั่งครับ <laughs>
ก้มนะก้มแล้วมันจะยึดนะ ลูกค้าซื้อทำอะไร
ไปปูทำเป็นดาดฟ้า ครับ ดาดฟ้าไว้นั่งเล่นนะ
ซื้อไปกันไหนที่ทางอยู่ไหน
บ้านกวดครับ
เขากันกลัว
ครับ
นักเด้อ
นี่นะ <coughs> ถ้าเอายี่สิบมิลนี่หนักกว่านี้อีกเนาะ
นักตึกแต่ แตก
เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นของเสียสุน ฝั่งนี้ของผมแล้วก็มีแผ่น วีว่า
เอาคุณพี่ตารถเลยคุณพี่
สิบ อ่าสิบหกมิลครับสิบหกแผ่น
ไอ้ลาใส่ของเสร็จเดียวใส่สตาร์ทเครื่องได้จอดเขาเลือกของสตาร์ทเราสั่งเครื่อง
อะไรพี่ อะไร
ศูนย์กลัวแอร์ไม่เย็นในสตาร์ทรถ
เอ้ไอ้ไอ้เขาขึ้นของเสร็จแล้วให้สตาร์ทรถไม่อยากสตาร์ทแต่ตอนมาถึงสตาร์ทไม่ดับ
เออ
อะไรจะใจร้อนเลยจริงๆเลย
มาด้วยกันไหมเนี่ย ไหนบินได้บินขึ้นยัง ของผมอ่ะ
นี่
โอเค ไหน
จะเอาทำไมบินเนาะ
อู้เอาเลยเนาะอู้ไม่เอายังไงเนาะ หมดเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสี่ โอ้เหลือกินเบียร์อยู่ นี่มัดให้เรียบร้อยครับ
พรุ่งนี้มีพริกเด้อพรุ่งนี้มีพริกมาขายนะจ๊ะ หนูจ้า
นี่แค่นี้เองหมดไปเท่าไหร่นี่เสียศูนย์เท่าไหร่หมื่นห้าป่ะ
หมื่นห้า
โอ้หมื่นห้า หมดหมื่นห้าครับ
ยังเหลือสันไทยอีกหมื่นกว่าบาท
อืม หมื่นห้า
ถึงไหมสันไทยหมื่น น่าจะไม่ถึง
ต้องซื้ออย่างนี้แหละถูกสุดแล้วเนาะ
สิ่งนี้แหละ
อืม ฮะ
เออก็สิแยกปักธงชัยหน่อยเนาะ
กลับตรงนี้ไม่ได้หรอกสามแยก
ต้องไปอ้อมไปนู่นเลย
ไปนู่นไปนู่นไอ้ตรงสี่แยก
ฮะ
ไปไอ้
ปักอ่ะเราไปสี่แยกปักแล้วก็
บุรีรัมย์แล้วก็กลับมานี่เลย
อืม
ก็ตีรถกลับมานี่คือ
เลี้ยวซ้ายเลย
เออ
เลี้ยวซ้ายไปนี่ไปออกบ้านบัวเข้าบ้านกรวดเลย
เออ
ใช่ไหม
ครับ
เอาเอาเหล็กนี้ไปลงมาตรวจเลย
เอาก็ลงบ้านเราแหละ
อืม
ไอ้แกเอาหกล้อไปเอาเอง
เอาไม่รู้แล้วจ่ายเงินแล้วนะ
<laughs>
ได้ได้ยังไม่ได้ใช้
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว